ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินนะครับ เป็นหินส้มนะครับ ที่ร้านอาหารปูเป็นซีฟู้ดหาดจอมเทียนนะครับ ก็มาอัปเดตหน้างานในวันเสาร์นะครับที่ 13 เดือนธันวานะครับ 2568 นะครับ ก็มาดูความคืบหน้าครับ ของงานเรียงหินนะครับกำแพงหินกันดินนะครับงานเรียงหินที่สวยหนึ่งแถบนะครับ ด้านหลังก็เป็นกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ผู้ติดตั้งนะครับ ก็ทีมงานช่างหนุพัทยานะครับผู้ติดตั้งกำแพงหินสวยๆนี้นะครับ มาตรฐานแข็งแรงนะครับ 100%นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามนะที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ขอฝากผลงานสวยๆอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับ สวัสดีครับ